วันนี้พี่หมอก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ในคืนคืนหนึ่งเมื่อ 3-4 วันก่อนที่เราคุยกัน เรื่อง อะไรที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็เล่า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 กันจนถึงเวลานอนพี่หมอก็ได้ปิดไฟนอนแล้วก็คิดว่ากำลังจะนอนละแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรทำแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า เอ้ยเปิดไฟหน่อยสิ พอหลังจาก หัน มาด้านขวาเปิดไฟ พอเปิดไฟปุ๊บ เราก็เห็นตัวแมลง นั่นก็คือตัวแมลงตัวนี้ เป็นแมลงป่องที่กำลังจะโตค่ะ คืออยู่ตรงหน้าเรากำลังจะเดินเข้าหาเราพอดีเลยค่ะทุกคนค่ะด้วยความที่เราเป็นคนมีสติอยู่ตลอดเวลาเราก็รีบลุก แล้วก็รีบหาอะไรปัดออกไป และเจ้าตัวนี้ก็เลยรีบวิ่งกลับเข้าไปที่เดิมตรง หัวเตียงที่เขาไต่ขึ้นมาบนที่นอนที่จะมาหาเรา ทันใดนั้น เจ้ามันนี่แมวตัวน้อยของเราก็รีบไป คุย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 เพื่อที่จะหาให้เจอหลายๆครั้งน้องจะช่วยตลอดน้องจะเห็นก่อนตลอดและน้องจะมีลางสังหรณ์อย่างนี้เป็นประจำนะคะ และลางสังหรณ์ของพี่หมอก็คือเรื่องแบบนี้ค่ะทุกครั้งที่จะมีปัญหาจะต้องมีสัตว์ร้ายตัวนี้มาทุกครั้ง เพื่อนๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าวันนั้นพี่หมอไม่เปิดไฟพี่หมอจะโดนอะไรบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแมลงป่องก็ไม่เคยสามารถที่จะทำร้ายเราได้เลย และกลับมีคนอื่นด้วยซ้ำที่โดนแทนเราเช่นคุณแม่เคยโดนแล้วก็พี่สาวกับหลานเกือบโดนซึ่งอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่ไม่โดนแต่วันนั้นอาจจะเป็นดวงของคุณแม่ก็ได้ที่เป็น ช่วงดวงตกพอดีก็โดนแทนแม่ก็โดนต่อยไปก็ป่วยไปหลายวันนะคะ และตอนจบค่ะเราก็พยายามสุดชีวิตเพื่อที่จะไม่ให้มีตัวนี้อยู่ บนที่นอนหรือใต้ที่นอนหรือในบริเวณห้องเราเด็ดขาดก็เลยยกที่นอนขึ้นและก็ตามหาตัวนี้จนเจอค่ะ เราก็เลยจุดจบทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าเป็นยังไงก็ขอไม่พูดในนี้ดีกว่าเนาะ หลายๆคนที่เป็นสายพระเวทหรือจอมขมังเวทก็จะมองว่าคุณกำลังจะเจอเรื่องไม่ดีหรือใครกำลังที่กำลัง คิดร้ายหรือกำลังทำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเรา หรืออาจจะเป็นด้วยลมพัดลมเพผ่านมาหรือเรากำลังคุยกันอยู่เรื่องพวกนี้ก็อาจจะมีลมพัดลมเพที่ผ่านเข้ามาได้ยินพอดีก็เลยแวะเวียนเข้ามาเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องระวังนะคะถ้าคุณไม่มีคาถาป้องกันตัวหรือไม่มีสิ่งที่คุณจะต้อง คุ้มครองดูแล คุณอาจจะมีเพศภัยหรือโดนเรื่องไม่ดีเข้าตัวได้นะคะและทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องบังเอิญก็เกิดขึ้น พี่หมอก็เปิดหมอนไปแล้วก็กำลังรื้อที่นอนในช่วงนั้น บังเอิญหันไปเห็นสายสิญจน์เส้นใหญ่เส้นหนึ่ง ซึ่งเคยเอามาวางไว้บนหัวนอน นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นไปได้ว่าเขาปกป้องดูแลป้องกันเรา เพราะเป็นสายสิญจน์ที่นำมาจากพิธีอะไรสักอย่างพี่หมอจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอามาจากหิ้งพระนานแล้วค่ะ ก็จงใช้วิจารณญาณในการฟังและรับชมนะคะ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อนะจ๊ะ และเรื่องแบบนี้พี่หมอก็ไม่ได้เคยเพิ่งเจอ เพราะว่าเจอมาบ่อยครั้งมากๆ แต่ก่อนหน้านี้จะเจอตัวแบบใหญ่และใหญ่มาก น่ากลัวมากๆค่ะ ครั้งนี้จะเจอตัวเล็กหน่อยก็แสดงว่ายังมีพละกำลังนิดน้อยนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่สามารถทำร้ายเราได้ เพราะว่าอาจจะยังไม่ถึงดวง หรืออาจดวงจะยังไม่ตก หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราคุ้มครองเราดี เพราะฉะนั้นสวดมนต์บ่อยๆ ทำบุญบ่อยๆ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ เขาจะได้ปกป้องคุ้มครองดูแลเรานะคะ